นักท่องเที่ยวรัสเซียสองผัวเมีย โรงแรมปิด ไม่มีที่ไป อาศัยนอนใต้เพิงผาอ่าวต้นไทร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวกระบี่ รับแจ้งจากศูนย์เฝ้าระวังเหตุอ่าวต้นไทร ไร่เล หมู่สอง อำเภอเมืองกระบี่ว่า ได้พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน เป็นหญิงและชาย กางเต็นท์พักอยู่ริมเพิงผาที่อ่าวต้นไทร หลังรับแจ้งจึงได้เข้าตรวจสอบ พบว่าเป็นสามีภรรยาชาวรัสเซีย อายุประมาณ สามสิบ ปี โดยทั้งคู่ได้ยึดเพิงผาเป็นที่พักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว จึงได้เชิญทั้งสองคนมาทำการตรวจสอบที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวอ่าวนาง เบื้องต้นจากการสอบถามทั้งสองคนทราบว่าได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่อ่าวไร่เลนานกว่าสองเดือนแล้ว โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมาได้เคยมาที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวแจ้งความเรื่องโดรนและกล้องหาย แต่ก็ไม่สามารถติดตามได้ ต่อมาต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีการประกาศปิดโรงแรมที่พักทำให้ทั้งสองคนไม่มีที่พักก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เลยกางเต็นท์พักที่เพิงผาในอ่าวต้นไทรจนมาถูกเจ้าหน้าที่พบทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอกชนในอ่าวนาง พบว่าไม่มีไข้ และเมื่อสอบถามทั้งสองคน ก็แจ้งว่าจะยังไม่เดินทางกลับ รอให้สถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดดีขึ้นก่อน จึงได้นำไปส่งยังโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองกระบี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่โรงแรมที่จังหวัดอนุญาตให้เปิด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ตกค้างอยู่ เพื่อรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อน และประสานสถานทูตให้รับทราบว่ายังมีนักท่องเที่ยวของประเทศตนตกค้างอยู่เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปแล้ว